แอฟทักษอร เคลียร์ข่าวลือซุ่มคบเด็ก หลังจากมีกระแสหนาหูของคุณแม่แอฟทักษอรที่ถูกคุณแม่ชมพู่อารยาแซวประเด็นซุ่มคุยกับเด็ก ทำให้เหล่านักสืบและเพจดังได้โปรยคำใบ้และอักษรย่อต่างๆออกมา รวมไปถึงแหล่งโยงถึงดารานักแสดงหลายท่านจนต้องออกมาเคลียร์และตอบคำถามกันไปชัดๆ และล่าสุดนี้ด้านแม่แอฟได้ออกมาตอบแบบพร้อมเคลียร์ทุกประเด็นร้อนถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยไม่ปล่อยให้โลกโซเชียลต้องเดากันอีกต่อไป โดยแอฟได้ตอบคำถามนี้ในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง พร้อมเคลียร์ประเด็นบทสัมภาษณ์ที่ได้โพสต์ลง IG Story ว่า ถึงแม้ตอนนี้จะถ่ายหนังอย่างหนักทุกวัน ก็ติดตามข่าวอยู่ และที่แอฟเขียนลงใน IG Story นั้น แค่อยากจะบอกว่าอันนั้นไม่ใช่บทสัมภาษณ์ของแอฟ แค่รู้สึกว่าเกรงใจ เพราะทุกท่านให้สัมภาษณ์ถึงแอฟดี เพราะฉะนั้นถ้าแอฟจะให้สัมภาษณ์ก็ควรจะให้เกียรติทุกท่านเหมือนกัน และตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไหนเลย แค่อยากชี้แจงว่าไม่ใช่คำพูดของแอฟนะคะ และในส่วนเรื่องข่าวลือที่คบนั้นแอฟเองตอบชัดว่าไม่มีค่ะ หมายถึงว่าทุกคนที่เห็นในข่าวก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหมดเลย และดีมากด้วย ทุกคนก็น่ารัก ก็มีการคุยกันขอโทษกันไปมา เพราะเกรงใจ ไม่ใช่อะไรค่ะ งานนี้เรียกว่าแม่ตอบชัดพร้อมเคลียร์ทุกประเด็นดังกล่าวเรียบร้อยทุกข้อสงสัยกันแล้วนะจ๊ะ